ทุกคนมากิน ครั้งแรกเลยเขาเรียกอะไรแล้ววะ ไข่ผำ ไข่ผำนะถ้าจำไม่ผิดไข่ผำสักอย่าง เขียวๆเนี่ยนะคะ ครั้งแรกเลยนะไม่เคยกิน มันอยู่เหมือนไข่กุ้งเลย แต่ว่ามันเป็นสีเขียว เหมือนไข่กุ้งเลยอะ น่าอร่อยทุกคนใส่ปลาร้านี่ มีหมูสามชั้น ถ้วยเบลอ กินกับข้าวเหนียว นี่ มีน้ำ อืม ครับทุกคน กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเป็นกระติบกระติบกระติบไม่รู้ นี่ทุกคน จิ้ม อืม ชอบมาก หมูสามชั้น มันมีเสียงแบบ กรุบกรุบกรุบ เหมือนเรากินไข่กุ้งเลยแต่แรกนึกว่ามันจะคาวแต่มันไม่คาวนะ แบบใครที่ไม่เคยกิน อยากลองชิมได้นะ เพราะไม่มีกลิ่นแบบว่ากลิ่นอะไรเลยอะ อืม อืม เอาไปทุกคน เอาถาดมาลองไงแล้วทีนี้มันเสียงดัง วิวธรรมชาตินะข้างหลัง ทุกคน เป็นทุ่งนาเขาจะเลี้ยงวัว ตอนเย็นมีวัวเลี้ยง วันนี้นอกสถานที่มาหนองบัวลำภู ข้าวเหนียวจ้ำทุกคนจ้ำข้าวเหนียว จิ้มน้ำ อืม แซ่บมาก สามชั้นยั่วๆ อืม อร่อยมาก เหมือนมันจะเลอะปากติดเต็มเป็นลูกๆไหมทุกคน เพราะมันเป็น คือตักมามันก็โดนไข่ตัวเนี้ย เนี่ย มันเป็นคือไข่ทั้งแกงอะ ไข่ผำ อืม เห็นไหมคน มันจะเกาะ คือเหมือนไข่กุ้งเลยอะ แบบนั้นแต่ว่าเป็นสีเขียว อืม กินกับข้าวเหนียวอร่อย อืม ต้องหมูสามชั้นด้วยนะ ใช่ไหมก็ต้องใส่หมูสามชั้นด้วยไหม ให้เขาทำให้นะทำไม่เป็น ตัวเองก็ยืนถ่ายคลิปดูวิธีทำจากเขานะคะ ครั้งละ เขาขายถูกมากอะ ถุงหนึ่ง20 บาท แล้วถุงหนึ่งคือมันได้เยอะได้เป็นเนี่ย แกงเป็นหม้อมาเลยนะ กับ มาอยู่ต่างจังหวัดอะ เน็ตมันดีเลยนะ มันดีเลย สีเล็บคือเข้ากันมากกับตัวไข่อะเนี่ย ไข่ผำไข่แล้วกันนะเพราะว่าเรียกไม่เป็น ว่าไข่ผำหรือไข่พำ ทุกคนคอมเมนต์บอกหน่อยนะ แดดร้อนแต่ว่าลมดีนะ ชอบวิวเขาอะ วิวเขาดีดี มันจะรอบด้วยแบบ ทุ่งหมดเลยอะ มาบ้านบ้านพี่เขยนะคะ พี่สาวพามาบ้านแฟนเขา ก็มาหาเจออะไรแปลกๆแบบนี้แล้วเลย ให้เขาแกงให้ แล้วก็มาทำคลิปกินครั้งแรก ติดใจ จะเสียดายตรงสัญญาณทุกคนทนดูหน่อยนะ เพราะว่ามันดีเลย สัญญาณ เข้าไม่ค่อยถึง คือร้อนนะตอนนี้เหงื่อแบบว่า เหงื่อไหลท่วม สามชั้น อืม เฮ้ยจริงเขาต้องใส่น้ำน้อยกว่านี้ไหมเคยเห็นของคนอื่นเขา แห้งๆมา อะ เป็นก้อนแบบนี้ เต็มเต็มช้อนทุกคน อืม ฟินมาก ปั่นทุกคน แล้วก็จิ้ม เขาใส่ผัก ผักอะไรนะ ถ้าเราเรียกเรียกชะอม แต่ว่าเขาเรียกผักขานะ ทางนี้เขาเรียกผักขา คือมันเนี่ย น้ำไม่ได้อาบนะ น้ำไม่อาบแล้วแบบชุดนอนนะทั้งวันอาบเย็น เพราะว่า กลัวเวลาหมดไงมาแป๊บเดียว เราจะต้องแบบกินนู่นดูนั่นอะไรเงี้ยถ่ายถ่ายไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย อืม จะหมดจานแล้วคุณ ชอบ เป็นสะใภ้อีสานได้นะ <laughs> ชอบกิน อาหารอีสาน อืม ข้าวเหนียวไปเครื่องกระติบแล้วทุกคน ตัวเล็กแต่กินเก่งมาก มีส้มตำไว้รอตำส้มตำไว้แล้วแต่ตำเองนะ อืม เดี๋ยวไปกินส้มตำต่อ แล้วทุกคน ใครมาเที่ยว มันน่าจะเป็น หน้านี้หรือเปล่า ไม่รู้ว่ามีตลอดไหมนะอันนี้ไม่รู้เพราะว่ามาตอนเนี้ยก็คือ มาจะมาเจอไอ้ไข่ตัวเนี้ย มัน20 บาทเองที่หนองบัวลำพู มาอยู่ตรงแถวประมาณนากลาง เขาเรียกอำเภอหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ แต่ว่านากลาง มาได้นะคุณมาหาซื้อไอ้เนี้ย ไปทำกินกันอร่อยมากบ๊ายบาย